อยู่ พาลูกพาหลานมา โอ้ย หนีฮ้อนมาเพิ่งเย็น มาหาหม่องชุ่มหม่องเย็นหม่องร่ำหม่องรวยนี่นะ มาตั้งแต่พู้นน่ะ มาตั้งแต่เมืองมั่นคำพองแดงโอปูน เมืองมั่งคั่ง สมบูรณ์ตั้งแต่อดีตกาลพู้นแล้ว ได้ยินข่าวว่าคนทั้งที่มีการสร้างเฮือนใหม่ เกิดมีความเลื่อมใส ว่าจะพาลูกเต้ามาเข้าเพิงเย็นว่าซั่นแหล้ว ของจำเป็นขนมาให้ บ่มีแนวเขินขาด จะประหลาดลาดเล่ามาคูณคำให้มั่งมี หามาหมดถูกต้อง แหลูกทองมองลูกขัว มาเทิงผัวเทิงเมียเทิงข่อยข้ามาใส่หามาพร้อมสู่อัน มีเทิงเงินคำแก้วแนวนิลเพชรดำเอกเหล็กเหลาแหลมมีดทอด หามาพร้อมสู่แนว มีเทิงงัวควายพร้อมหมูหมาเป็ดไก่ปูปลาเป็นอาหารกะเล่าขนมาพร้อม ขนเอาพระมาให้มหาชัยเข้ามาสู่ เปิดประตูปองไว้พอได้ท่องเที่ยวแน่ตอน เอาถุงยาง
ยามบ่เอาติเรื่องยาม
มันหนัก ไปบ่ไหวดอก
เออ ไว้ทุกอย่างให้แต่ทำกินมาเฮ็ดกันแล้ว
ได้แห 5 กิโล
ใจสิมาอยู่มาเซานี่ จักชื่อ ชื่อทางข่อยบ่ล่ะ
บ่เป็นขี้ฮู้แน่อยู่
ชื่อว่าจังได๋ว่ามาเบิ่ง
ต้นเสาชื่อว่าท้าวมงคลชัย บันไดชื่อว่าท้าวองอาจ แป้นกาดชื่อว่าท้าวบุญเย็น ฝาและเส้นชื่อว่าท้าวสัตย์ซื่อ คือและดำชื่อว่าท้าวคำแข็ง ก่อนละแนงชื่อว่าท้าวอรไมย อกไก่ชื่อว่าท้าวบุญหนา หลังคาชื่อว่าท้าวปกป้อง ปลุกขึ้นแล้วดีอ่องตอง ชื่อว่าท้าวมั่นขวัญยืน นอนกลางคืนฝันดีมีโชค นอนกลางเว็นบ่มีโรคมาเบียดเบียนว่าซั่นแหล้ว
โอ้ ถ้าพ่ออยากมาอยู่ดอก คงจักอีหลีบาดนี้สิไปอยู่เด้อ เออ มาพูดคำเห็นตาละลูก โอ้ย ทุกอย่างให้กัน กินอะไรกันแล้ว เอา ได้มาเบิดส่วนตัวแนวเนี่ย เอามาเบิ่งว่าได้มาเบิดตัวแนว
ได้เป็นไพ่หนักคุณเว้ย ได้ของคำของคุณไหม
ถามเลย ยังไง
ก้อนเงิน
เอา
อันนี้ก้อนคำ
เออ เอา
อันนี้ก้อนแก้ว อันนี้ก้อน
อันนั้นเดี๋ยวอีก อีหยังเลยเนี่ย
ก้อนเสา
บ้านมื้อนี้บ่เคยบ่อยากฟันปาก
ค้ำของคูณละเด้ เอา หันหน้าไปทางพุ้นจักหน่อย สัก
ยกมือใส่หัว ตกแต่มันตกเลย มันบ่เป็นบวกคือหม่องนี้ดอก
ใส่หัว ไว้เข้ามา เอา นะโมสามจบ
ไปไต้หวันเอานะโมเจ็ดเด้อ
อิติปิโสภะคะวา ยะถายามดี ขึ้นบ้านยามไชยศรี วันศุกร์ไชยศรี ค่ำหนึ่งไชยศรี เดือนสี่ไชยศรี ปีทองไชยศรี สวัสดี ลาโภ นะโม พุทโธ
มันบ่นั่นดอก จะเฝ้านะ
ทุติยัมปิ
โอ้ มันเป็นหยังไงเนี่ย ว่าเห็น
ยะถายามดี ขึ้นบ้านยามไชยศรี
แต่ว่าแต่เราเอาข่อยสองคน
วันศุกร์ไชยศรี หนึ่งค่ำไชยศรี เดือนสี่ไชยศรี ปีทองไชยศรี สวัสดี ลาโภ นะโม พุทโธ พุทธายะ ตติยัมปิ ยะถายามดี ขึ้นบ้านยามไชยศรี วันศุกร์ไชยศรี หนึ่งค่ำไชยศรี เดือนสี่ไชยศรี ปีทองไชยศรี สวัสดี ลาโภ นะโม พุทโธ พุทธายะ หลานขอมาก่อสร้าง นพราชเฮือนหิน ขอให้มีความสุข กายคือกองล้น หลานขอมาก่อสร้าง นพราชเฮือนหอ ขอให้เงินคำไหล หลั่งมาคือน้ำ
หลั่งมาหลายๆ เด้อ เงินทอง
เอา
รางวัลที่หนึ่งก็ไหล
แม่บวชยางเข้าไป คุณเอาเข้าไป
นั่งลงที่ ครับ
นั่งก็เพียบบ่ได้ซุมื้อ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ บ่ขันง่ายก็บ่เป็นหยังเด้อ ไก่มัน
มื้อแลงพู้นแหล้ว เพราะว่าบ่ทันหิว
เพราะว่าบ่ทันหิวแหม
ย่านตะพันตื่นก่อน
อยู่นี่เสียงมันก็เข้าพร้อมได้ติ
โอ้ ฮะ
เข้า
เอาไปนั่งไปนอนว่าใส่จักมื้อก็ได้ หลายคาถา
เป่าม่วงเด้อ
ไปอยู่นานอนเปียกเฉย นอน
สำบาย
อ่านหนังสือหน่อย
นอนห่มผ้า คนห่มผ้า
โอ้ แจ้งแล้ว ขันทำไมเก้ย
งามเปิดกันเปิดงาน งานมันบ้านอยู่
ย่านเดี๋ยวขันไก่บ่เข้ามา
นี่ไก่สุทธินี่
อันแม่สาวว่าไก่จ้อยโพด
เอา ขัน
โกโก้
ตัวมันเข้าขันก่อนมาเนี่ย
โกโก้โอ ไก่เฒ่า ไก่เฒ่า
แตกก็ได้
เศรษฐีพ่อกำมีเอ้ย นี่มา
พ่อกำมีเอ้ย เศรษฐีพ่อกำมีเอ้ย
เอ้ย เสียงเงียบ
ฝนกันมันแจ้งมันนั่นเด้ ใกล้ขันแล้วครับ
มาแล้ว เอาตัวเฒ่ามันตื่นก่อนตัวน้อย ตัวน้อยขันรุ่น
ขันหอดสามเทื่อคือสิแจ้งแล้วเนาะ เอาน้ำมาล้างหน้าไปพังเนี่ย
นั่น นั่น นั่น
โอ้ น่ะ น้ำล้างหน้านี่มันบ่เกลี้ยงนี่น่ะ
บ่ล้างหน้านี่ล้างคอ คอแห้ง
โอ้ย เจ้าว่า
เอาเบียร์ตัวมันจังค่อยสุมไป
ครับ นี่เป็นพิธีขึ้นบ้านนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ <coughs> เป็นประเพณีโบราณโบราณนะครับ
โอ้ เป็นไงเนาะ
มาตาใส่ตา
มาแต่ของแต่ไกล หลานพราหมณ์ก็เสียวคือกันนั่นล่ะ
เออ เอาเลย ยกเลย ยกเลย
เอาสิ
อ่ะ พนมมาด้วย โอ้ นอนหลับไปมีแฮงเจ้าเจ้า ฝันยาวๆ จนว่าตื่น ฝันว่าเงินหลั่งวื่นวื่นมาเข้าอ่างอ๋อ ฝันว่าได้รถ 10 ล้อ ทัวร์ใหญ่บริการ ฝันว่ามีโรงงานอยู่ข้างเฮือนบ่เคยพ้อ โกโกโดไก่โกกเอิ้นก็เลยได้ตื่นมา เก้าเสียม 10 เสียมบ่ท่อเสียมใบแถม เก้าแหลม 10 แหลมบ่ท่อแหลมใบเข้า เก้าเฮ้า 10 เฮ้าบ่ท่อเฮ้าเหรียญยีเหรียญเกียง เก้าเสียง 10 เสียงบ่ท่อเสียงแมงม่วง เก้าบ่วง 10 บ่วงบ่ท่อบ่วงช้างใหญ่เอราวัณ เก้าฝัน 10 ฝันบ่ท่อฝันคืนนี้ ฝันคืนนี้ฝันดีแปลกประหลาด ฝันว่าคนมาเต้าเข้าในเฮือนจนว่าอัง พ่องผู้นั่ง พ่องผู้เทิง พ่องผู้ยืนเบิ่งและหัวขวัญ มีทั้งหัวดำพร้อม หัวขาวและหัวหงอก บางพ่องนบนอบไหว้ แถมซ้ำให้ตื่มพร ว่าให้เจ้าอยู่ดีถ่อน โพยภัยให้เหินห่าง อยู่เทิงสุข อยู่เทิงสร้าง เฮือนเจ้าสิฮุ่งเฮืองว่าซั่นแหล้ว
สาธุ
ฝันว่าเงินคำไหลหลั่งลงเต็มพื้น
สาธุ
ได้บ่
โอ้ย ไปกัน เออ เนาะ บ่แลกมาใส่หลายจัก
โอ้ เงินคำไหลหลั่งมาพญานาคเนาะ
ให้คนลูกหลานสักวันจังค่อยผูกคอต่อแขน
เนาะ เมียบ่เอาให้เหลือแต่สาวน้อย
ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบรรลาไป สัพพะโรโควินัสสันตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มา เต ภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พรสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวันตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ โอ้ ขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ให้ร่ำรวยๆ ถืกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
ซื้อแน่ล่ะ บ่ซื้อบ่ถืก ถืกลอตเตอรี่บ่ซื้อเที่ยงบ่ถืก
10 ใบบ่สู้
โย